เอายังไง เริ่มเลยไหม เริ่มแล้วก็ไปสิ ไปค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมเพื่อความบันเทิงแม่เตือนแล้วเตือนทุกวันฟังแม่บ้างนะจ๊ะ ที่สำคัญคือไม่ต้องมาปรัชญาชีวิตกับกูค่ะ ไม่ต้องมาคำคมค่ะ กูเป็นคนชั่ว กูเป็นคนเลว เพราะฉะนั้นดูเป็นเยี่ยง อย่าเอาอย่างนะ ดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า อยู่ในช่วงเดินสายค่ะ เดินสายทำอะไรจ๊ะ เห็นคลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองหรือยัง ถ้ายังไม่เห็น ก็จงไม่เห็นต่อไปค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิง ไม่บันเทิงมึงปิด จบ เล่นมีได้มีเสียงมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นดูเฉยๆ ไม่ต้องเล่นตามนะคะ แค่นั้นแหละ พูดเยอะเจ็บคอ
可以看到你的牌了哦。
โอ้ย เยอะไปหน่อย
二条。
ป้าย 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 ป้าย
五条。
อยู่กับมาจองเวงจองกรรมภาคหนึ่งครับ กับ Yum เก้าเก้าแปดครับ อีเสือ ยำปิทามัง สารนางคาชาอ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 ามีเอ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 
二条。
เอ โฮระ กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุน
东园一点红。
อยู่กับยำเก้าเก้าแปดชัวร์นะชัวร์แน่แต่แตกไหมไม่รู้ แต่ถอนได้แน่โอ้โหอีแดง ถอนได้แน่
二条。
ไม่โกงแต่แว่ แตกไหมไม่รู้แค่นั้น เราเน้นชัวร์ไว้ก่อนเพราะเกิดมันจะแตกบึ้มบัมซัมเบ้ขึ้นมาเดี๋ยวจะน้ำตาเรน้ำตาราดนะคะนะคะ อียำ
二条。
โดนแม่ไปแล้วนะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแม็กวินของเกมลุงตกเบ็ด
东园一点红。
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ไม่รู้แล้วแต่ เฮ้ย
全中。
อ้าวสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า ห้าขีดเยเย กลับมาอยู่ในจุดคมทุนละฮะ โอระโอระ
二条。
<coughs> เริ่มจาก แก๊งร็อกเก็ต
二条。
ร็อกเก็ต ร็อกเก็ตร็อกเก็ตร็อกเก็ต
东园一点红。
รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกไม่ต้องเล่นตามนะคะเล่นมีได้มีเสียนะคะนะคะ
二条。
ทำไมมึงไม่เห็นน่ารักเหมือน เอ็ม บี จี เอส เลยวะ สองอันนั้นก็แตกเอาแตกเอาแตกจนร้องขอชีวิตแตกจนฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย ลง พระเจ้าฮูรา Let's go กินไป ประมาณ เก้าพัน ฟรีเกมลงที่ห้าร้อย
二条。
โย แทนทะเรนทะเรนแทนทะเรนทะเรนไม่ได้เรื่อง
五条。
ดูรู้เลยว่าเป็นครั้งไม่ได้เรื่อง เป็นฟรีเกมโซนห่วยแตก ฮ่า จ้ะ ลงมาทำไมก่อน ลงมาทำไมคะ ไม่เห็นจะน่ารักเหมือนคนอื่นไม่ร่วมโครงการกับเขาหรือไง
二条。
ฟรีเกม bet ห้าร้อยมึงจะจ่ายแค่นั้นห้าขีดอีเขียว ไม่ได้สักอย่าง มีกำไรนิดหน่อยไปกันต่อนะคะ ได้แล้วเอาเท่านั้นนะลูกและมีได้มีเสียนะคะ ไม่ต้องค้ำเข่ง
二条。
ขยำขยี้บีบบี้มันขนาดนั้นนะลูกเขี่ยๆพอเอาลิ้นแตะแตะ
二条。
จะเอายังไงกับกูมึงว่ามาเลย กัดฟันแบวนะ เอาแล้วไง นี่แน่ ไม่คิดจะพลาดเหรอ
二条。
เออ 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 มีกำไรแล้ว ตามเป้าด้วย แต่มันน่าจะไปได้อีก อยู่กับยัมปิธรรมังสารนัง
一点红。
ยัมปิธรรมังสารนัง คัจฉามิ นี่แหละนี่แหละเอาเฮียหลุด หลุดเป้าในใจไปแล้วเอาเฮ้ยจะให้แค่หมื่นฝ่านี่บ่ สูต้องให้อีก สูอย่าหยุด ไปกันต่อครับ
一点红。二条。
ไอ้เถา โฮระ นี่แน่นี่แน่นี่แน่บีบี้ ขยำขยี้ เฮ้ยมึงทำไมไม่เห็นให้เหมือนคนอื่นเขา
东园一点红。
五条。
เขาให้กันบึ้มบั้มบึ้มบั้ม มึงเนี่ยมันให้กระเม็ดกระแหม่ กระมิดกระเมียน
五条。二条。
คนอื่นก็ให้กันบึ้มบึ้มบึ้มแต่ตอนนี้มาจองเป็นเกมที่แบบ เลิศสุดหลังจากที่มันแดกมาครึ่งค่อนปีในที่สุดก็ถึงเวลาที่มันควรจะ คายออกมาแล้วจ้าแม่ โฮระระระ นี่นะนี่นะลงมาดิ เฮ้ยมึง มันให้หมื่นกว่าเว้ยเฮ้ย แล้วหลังจากนั้น เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วเลยอ่ะ
五条。
เฮ้ยได้แล้วควรจะเอานะอีห่าเอ้ย
二条。
กลับไปที่จุดคุ้มทุนเลิกไม่เอาละ ถ้าได้แล้วไม่เอาแล้ว ยืนต่อเดี๋ยวแม่งแดกไอสัตว์ แล้วชอบเป็นอย่างนั้นซะด้วย
东园一点红。
ลูดไป อีกหน่อยไป จบ กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนชาลาลา เอายังไงดีวะ มันให้กำไรหมื่นกว่าก็ควรจะเอาเพราะตั้งเป้าไว้ในใจแค่หมื่นเดียวนะ แต่ทีนี้
二条。
มันเหมือนจะให้แต่แม่ง ไปไม่สุดไม่รู้เป็นหาอะไรงง มาม่าเย่เถอะ
五条。
อู้กูกระโดดต่อไปตอดมาตอดแข้งตอดขาขมิบแอนตอดฟิชแอนตอด
二条。东园一点红。
ก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราว เอ้ยอืมเออ
东园一点红。
เอาอีกแล้วกลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนอีกแล้ว ทำไมมันไม่ไปให้สุดวะ แล้วหมาตัวไหนมันพูดว่าถ้ากลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนจะเลิกใครเป็นคนพูด
前奏。
<sighs>
五条。
หรือว่ามึงไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีเขียวเขียวลูกเขียว หน้าหนังหี
五条。东园一点红。
อีเขียวชุดเมื่อกี้เป็นแสนกูบอกเลย ไม่ถึง อาจจะถึงก็ได้นะเพราะมัน ห้าเท่าห้าห้าห้ายี่ห้าก็นับไปสิ ห้าตัวเหมือนยี่ห้าเท่าอ่ะมีกี่ทางอ่ะ โอ้ย
东园一点红，五条。
โอ้ย โอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีไอ้เหี้ย โทษใครไม่ได้ไอ้สัตว์ แล้วมันวนกลับไปให้ คืนทุนมีกำไรหน่อยนึงก็เสือกไม่เลิก เอาชนะความโลภในใจตัวเองไม่ได้น่ะ นั่นละฮะ มึง เวน